ครับผม คลิปนี้ผมจะมาสอนใช้มีด2เล่มนะครับ สู้กับ G1 ในโหมด Hardcore นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ใช้มีด2เล่มบวกระเบิด1ลูกครับ ระเบิดมือ1ลูก อันนี้จะเป็นวิธีที่ง่าย ๆนะครับ ใครก็เล่นได้ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครเล่น PC แล้วคอมไม่แรง หรือถ้าคอมแรงก็ตามผมแนะนำให้ปรับกราฟิกเนี่ยให้มันอยู่ราวๆ70สำหรับคอมแรงๆนะครับ แต่ถ้าคอมไม่แรงก็ให้เหลือ60หรือ50ก็ได้ครับ คอมแรงๆบางทีปรับ80ก็น่าจะก็พออยู่นะครับ G เนี่ยครับมันจะมี HP อยู่ที่ 5,000 นะครับ สังเกตตรงซ้ายมือที่เขียนว่า enemy HP เห็นไหมครับ คือภาคนี้ มีดมันจะ bug damage กับ frame rate ของ RE Engine ครับทำให้มีดมันแรงครับ ยิ่งอันนี้คือเล่นผมเล่นแค่60 เฟรมนะ ถ้าเป็น120นี่มันจะแรงกว่านี้เยอะครับ แต่อันนี้ผมมีแค่60ก็เลยเอา60มาเล่นให้ดูนะครับ ใช้ได้กับพวก PS4 แล้วก็ PS4 Pro เลยครับ แต่ถ้าใครเล่นคอม120มันอาจจะแตกต่างหน่อยก็คือมันจะตายไวหน่อยครับ เริ่มแรกมานะครับจะให้เราเอามีดเข้าไปฟันก่อนเลยครับ
Words won't work on this thing.
ฟันไปเรื่อยๆแหละครับ จนกว่ามันจะพุ่งมาจับหัวเราอะ
No choice. Gotta take it down.
ฟันไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องสนใจว่ากี่ครั้งครับ พอมันจับหัวเราก็เอามีดเคาน์เตอร์ครับ จากนั้นเราก็เอามีดอีกเล่มนะครับ เข้าไปฟันต่อครับ ทีนี้พอมันจะลุกปั๊บเนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็นระเบิดครับ ปาครับ ก็เข้าไปฟันอีกครับ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเนี่ย HP มันเริ่มหมดละ เรียบร้อย แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ไม่ยากเลย ลองไป ฝึกใช้กันดูนะครับผม